เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับ comzazaza สามห้าสามนะครับ อ่า แล้วก็ไปต่อที่ห้องใต้ดินกันนะครับ โอ้โอ้โห โอ้โห อยากจะเล่น Five Nights at Freddy's เว้ย อยู่แค่อยู่ในร้านเฉยๆเว้ย เฮ้ย เตา อ้าว เสร็จ เสร็จ อ่ะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หาย เทียนหาย อ้าว วาร์ปเว้ย ไม่เทียนหาย เทียนวาร์ปครับ เทียนวาร์ป อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เรามีไอ้นี่อยู่นี่ เราขุดลาวามาด้วยไม่เป็นไร ของสำรองกันหาย ไปใช้นี่ก่อน โอเคครับ อ่า จิกแล้วครับ เอามาวางไว้แบบนี้จะเหลืออะไร ขุดละ เออ ตอก ตอก ตอกเข้าไป เออเว้ย สวยเว้ยภาคนี้ ทำมันสวยกว่าภาคแล้วแล้วอีก เออ เก็บ เก็บ ก็ยังงงอยู่นะเนี่ย ไอ้ตรงนี้แม่งทำยังไงวะเนี่ย เออ มันทำกันยังไงวะ เข้ายังวะ อ้าว โอ้โห โอ้ โอ้ย ตกใจหมด โอ้ย ไอ้พ่อมด มาหลอยหลัง โอ้โห เป็นอาเบะ อ๋อ มาอยู่ข้างหลังอ่ะ อ่ะ มุม ไม่มีอะไร เออ พ่อมดจะทำอย่างนี้อีกนะ กูตีนะ เออ ออกไปสิ เออ เว้ย ทำสวยขยันทำ แต่น่ากลัวนิดนึงนะ อุ้ย ขนลุกเลยเนี่ยตอนเนี้ย มีอะไรไหม ไม่มี มีไหม ไม่มี อ่ะ อ่ะ เฮ้ย นี่ไงเทียน โอ้ย มาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย โอ้ย มองไม่เห็น นึกว่าสว่างแปลกๆ ไปไป เก็บปึ๊บ เข้ายัง อ่า นี่ เออ ต้องอย่างนี้ อ่ะ ขุดลาวากลับ เฮ้ย อ้าว เทียนกูไปด้วยเลย มืดแล้วทีนี้ รีบขุด รีบขุด จึ๊ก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  แตก เก็บ ปลัก เอาเสร็จยัง โอเค กำลังบันทึก เข้ามาแล้ว ไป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  อ้าว โอ้ย พอมดคิดจะไปก็ไปเนาะ ไม่รอกันเลย พอบอกไปมันก็ไป พอกูมามันก็รีบมา แปลกเว้ย ไปเราไปดูชั้นสองกันดีกว่า หาชั้นสองกันไปอยู่ไหนว่าบันได หาไม่เจอเว้ยบันได อ้าว เออ นี่ไงบันได โอ้โห มองไม่เห็นเว้ย เอ้ย อุ๊ย อุ๊ย สวยอ่ะ เข้าใจทำเว้ย บ้านเราของแท้ยังไม่ขนาดนี้เลย แต่จะเป็นไม้ด้วยกัน เออ เสียอย่างเนี่ย ห้องนอนไม่ได้นอน เสียตรงนี้อย่างเดียวอะนะ โอ้โห หนังสือ กลัวแล้วเว้ย โคตรไม่ชอบเลยหนังสือ ไปละ เจอเขาวงกตอีกหลง ได้ขุดอีก ไม่ชอบเลย เออ อ้าว บันไดอะ บันไดไปไหน อ้าว อ่ะ แล้วกูมาจากทางไหนวะเนี่ย อ่ะ อ้าว นี่ไง ห้องนอนไม่ได้นอน ไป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  ก็ถ้าเสียง เสียงของผมมันแปลกๆนะครับ อย่าว่ากันเลยครับ เป็นไข้ อ้าว เออ นี่ไงบันได เฮ้ย นักเล่นแร่ติดบันไดเว้ย เออ โอ้ย อ้าว ไม่อยู่ใต้บันไดเฉยเลย อ่า ไม่ต้องอย่างนี้ หาง่ายๆ เดี๋ยวผมจะปรับอุ่นแม่งเลย เอ้ย เย็น เอ้ย ร้อนดี เย็นเฉยเลย ขึ้นไปจากทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ปะวะ เออ ใช่ใช่ใช่ ไปไปไป ทางนี้ ทางนี้ โอ้ย สูงเว้ย เฮ้ย โอ้ย แล้วนึกว่ามังกร อ้าว ห้องนอนไม่ได้นอน มันจะเอามาทำไม ห้องนอนไม่ได้นอน โอ้ ไปไปไปดูซิข้างในมีอะไร ออกไปดูข้างนอกกัน โอ้ สวยงามครับ แค่มีอะไรใช้ได้แค่เป็นสองสามอย่างอะ ใช้มาเอาแค่เตาเผา แล้วก็ชื่นชมความสวยงาม แค่นั้น ห้องนอนไม่ได้นอน เออ เพื่ออะไรวะเนี่ย ไอ้บ้านหลังเล็กๆมันยังจะดีกว่าอีก เปิดสิ อ้าว ออกไป